พอพอข้ามไปแล้ววิ่งไปสุดทางปุ๊บมันก็จะมีทางซ้าย เส้นที่พาไปเมื่อวาน เมื่อนั้น
ทำไง
ไลฟ์สด ไลฟ์สดกัน
อ๋อไม่ มอง ยังมานี่
มีคนดูด้วยเหรอ
ไม่รู้ยังไม่มีคนดู
มองกล้องหน่อยดิเขากำลังไปไลฟ์ อ๋อ มาดีค่ะ เรากำลังจะไปที่ไหนไปแล้วใช่ไหมเนี่ย
ไปแก่งกระบือ
โอเคกระเบ้า
แก่งกะเบา เราจะไปแก่งกะเบากันนะคะ
เราจะไปกินหมูหันที่แก่งกระเบานะคะ
จะทำอะไรจ๊ะ
วันนี้
<coughs> เราจะเป็น อ๋อ สวัสดีค่ะหนึ่งท่านที่เข้ามาชมนะคะ
หูจากทั่วโลกหนึ่งท่านเลยเหรอ
<laughs> สองท่านที่เข้ามาชมสวัสดีค่ะ เราสี่พี่น้องกำลังจะไปแก่งกะเบากันนะคะ ไปกินหมูหันที่ฝั่งลาว
อะไรฝั่งลาว
เอ้ย ไม่ใช่ ที่ที่เขตแม่น้ำโขง
อ่าเขตเขตคนละฝั่งฝั่งเรานี่แหละฝั่งเรา
ฝั่งฝั่งไทยนะคะสสวัสดีสองท่านนะคะ
กูว่ารถมันซ่อมดูอย่างนั้นสิเหรอวะ
เพื่อนๆอยู่แถวนี้มีอะไรแนะนำให้เราไปเที่ยวกันบ้างค่ะ
เออ
โอ้
โจชาแนลเนาะ
โอ้ย มาทำเลย
แล้วทีนี้ก็มาเบาๆหน่อย หัวแตกหมดแล้ว
<laughs>
หัวแตกหมดแล้ว
อืม คุณลีน่าสวัสดีค่ะ คุณลีน่าไปเที่ยวกันไหมคะ
จ้ะ
คุณลีน่าเล็กกำลังจะไปที่แก่งกระเบาค่ะ ไปทานหมูหันกันนะคะ สวัสดีสามท่านที่เข้ามาชมนะคะ
ทำมาทำไม
พี่ลีน่าสวัสดีค่ะ อ๋อ พี่ลีน่าสวัสดีคุณโจด้วย คุณโจสวัสดีพี่ลีน่าหน่อยค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะว่าไงคุณโจ
<laughs> พี่ลีน่าพี่ลีคุณโจสวัสดีพี่ลีน่าแล้วปล่อยมือด้วยค่ะ
สบายดีป่ะครับ สบายดีป่ะครับ
ตอบคอมเมนต์ให้หน่อย ตอบคอมเมนต์ให้หน่อยพี่ดาว
แหมมันต้องก็ตอบแล้ว
ทานเผื่อพี่ด้วยค่ะได้ค่ะพี่ลีน่าเดี๋ยวไปถึงที่ร้านแล้วก็ จะถ่ายให้ดูนะคะพี่ลีน่า จากตรงนี้ไปจากตรงนี้ไปประมาณสี่สิบสี่สิบกว่ากิโลค่ะ
นะ
ยี่สิบกว่า
เพราะว่าพวกเราอด อดกันทั้งวันเลยนะคะ เนี่ยเพื่อที่จะไปกินหมูหันนะคะที่แก่งกระเบาค่ะ เห็นไหมพี่ดาวดูดิ ตอบตอบคอมเมนต์
ก็ต้องตอบตรงนี้แหละ
อ่าเมื่อกี้จะให้ตอบคนไหนนะเดี๋ยวคิดก่อนพี่ด้วยแล้วตอบไปเลย
อ๋อ อ๋อไม่เป็นไรแค่นี้เล็กก็เห็นแล้ว
อุ้ยต้นจานไปถ่ายรูปไหมต้นจาน
อุ้ยไหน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 ขอดูต้นจานหน่อย
นู่นต้นจาน ดอกจาน เปิดกล้องหน้าเดี๋ยวทำตรงนี้ดิ
อ่าเดี๋ยวกันนะ
ดอกจานดอกจาน
พี่ลีน่าเห็นไหมคะ เห็นดอกดอกจาน
โอ้ดอกจานฝั่งโน้น
นู่นจะเห็นไหมเนาะ
ทำไมไม่ไป
นู่นสีสวยมากเลย
โอ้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 
ดอกจาน
ตกไปหรือยัง เอ้ยตกหลุมทีมือไปโดนอะไร <laughs>
โอ้
โอ้โค้งเยอะนะคะคุณโจ
โอ้สวัสดีสี่ท่านนะคะ
นี่ก็ดอกจาน
โอ้ยนี่ไงคะ เห็นดอกจานไหมคะ
ดอกเลย
สวยมากเลย นี่นี่นี่ เล็กว่าเล็กเห็นแล้วเดี๋ยวเล็กเล็กก็จะปีนขึ้นไปบนต้นแล้วเล็กก็จะไปถ่ายรูปโอ้ยต้นนู้นอีก
มันบานเดือนนี้ เออ ช่วงนี้จะบานเยอะ มุกดาหารนะครับ
ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ดอกจานบานเยอะมากเลย
เดือนกุมภา
นะคะ นู่นอยู่ตรงนู้นต้นหนึ่งแต่เขาไม่ได้มีเยอะๆติดๆกันนะคะห่างๆจะมีสักทีหนึ่ง นู่นเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ดอกแดงๆนั่นคือดอกจานนะคะ
ดอกบานจานมากเลย น่าจะใช่ตัวนี้ ยังบานไม่หมด
นี่ต้นนี้ก็ใช่นะคะ ก็เพิ่งจะเริ่มบานค่ะนี่ สวัสดีห้าท่านที่เข้ามาชมนะคะ
โอ้จากทั่วโลกเลย
จากทั่วโลกเลยดีใจมากเลย มีห้าท่านเข้ามาชม
ก็ไปดูคอมเมนต์ดู
<laughs> อ๋อนี่ไง <coughs> ค่ะพี่ลีน่าอากาศหนาวไหมคะ อากาศเย็นค่ะโอ้ยตอนเช้าประมาณสิบแปดสิบเก้าค่ะพี่ลีน่า
ตอนเช้า
แอร์ไม่ต้องเปิดแอร์ไม่ได้เปิดเลย
แอร์ไม่ต้องเปิดเลย
กลางคืนไม่ได้เปิดแอร์เลยรีสอร์ทที่นี่อ่ะ
คุณยุพาสวัสดีค่ะ
ใช่
ขอบคุณสำหรับหัวใจรัวๆนะคะ สวัสดีของท่านที่เข้ามาชมนะคะ
กดไม่ได้ เดี๋ยวนะคะตอบไม่ได้ก็ตอบไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นตอบ เดี๋ยวเล็กตอบ
ว่าหลังจากตกหลุมแล้วตอบไม่ได้เลย
เย่เย่เย่ <laughs> พี่ลีน่า
ตอนนี้เราไปนี่ถนนที่เราไปนี้คือเลียบโขงนะคะ
เรียบโขงใช่ไหม
อ่ามันเลียบมันจะเลียบโขงไปตลอดไงไม่ใช่เส้นใหญ่
ทางนี้เป็นทางเลียบโขงนะคะ ก็คือเราจะวิ่งเลียบโขงไปตลอดจนกว่าจะถึง
มันจะเป็นเส้นแบบว่าวิ่งวิ่งจากแบบมุกดาหารแต่ตลาดอินโดจีนเนี่ยทะลุถึง อ่า ทะลุถึงธาตุพนมอ่า
แก่งกระเบานี่ไงข้างหน้ามีปลาด้วยนี่
นี
มาแก่งกระเบาต้องกินปลา
่ ส่งมาให้ก่อนพรุ่งนี้โอ้ขอบคุณมากสำหรับอ่า กุหลาบวันวาเลนไทน์นะคะ คุณโจขอบคุณพี่นีน่าหน่อยเร็ว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณนะคะสำหรับดอกกุหลาบวันวาเลนไทน์นะคะ
ขวา
พี่ลีน่าเช่นกันค่ะ
แก่งกระเบา ธาตุพนมแก่งกระเบา
เอ่อพี่โจมาด้วยค่ะ วันนี้พี่โจเป็นโชเฟอร์ค่ะ คุณยุพา
แก่งกะเบา
ก็ตอนนี้อ่าเล็กไม่ได้ไปเกาะติดกระแสลุงพลแต่ว่ากำลังเกาะติดกระแสลุงโจอยู่ค่ะตอนนี้ <laughs> เกาะติดคุณโจอยู่ค่ะตอนนี้ค่ะ
ขอติดคุณโจ โจสายกินค่ะ
<laughs> ก็พอดีช่วงนี้ก็มาเที่ยวทางอีสานนะคะ
ออก ตามทางโค้งนะ ออกซ้ายไป
ก็มามาอยู่กับอากาศหนาวๆเย็นๆที่นี่ค่ะ พี่ลีน่าไม่ได้ไปเที่ยวไหนเหรอคะตรุษจีนไหว้กันหรือค่ะหรือไหว้หรือเปล่าคะพี่
แซงแล้วออก
สามร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายเพื่อวิ่งบนทางหลวงชนกนักเทคนิคการแพทย์ สามพันสิบห้า
คุณยุพาสวัสดีค่ะ คุณยุพาอยู่แถว่ไหนคะ
นี ต้นจานต้นจาน
อุ้ยนี่นี่นี่ให้ดูดอกจานนะคะ เห็นไหมคะ สวยไหม นู่นเห็นไหมสวยมาก
ดอกไม้ที่สวยงามสู่ฤดูหน้าแล้งนะ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเล็กซูมให้ดูซูมนี่นี่
โอ้ยนี่ดอกเล็กนี่ดอกเล็กแต่
เดี๋ยวนะ
เนี่ย
สวย
นี่เห็นไหมคะ ดอกจานสวยมากเลย
เออหลังก่อน
ไปถ่ายรูปไหม
โอ้
ใครจะลองไปอุ้ยมันต้นมันสูงนะนี
ไม่เราต้องไปดู ต้นมันสูงแล้วก็ดอ่กเล็กคอยไปดูพวกดอกใหญ่มันจะมีหลายแบบ
อ๋อเขามีหลายพันเห็นพี่ ไม่ต้องปล่อยมือนะคะ อ๋อใช่ใช่เพราะว่าถ้าปล่อยมือพวกเราจะไม่ปลอดภัยค่ะ <laughs>
ขับต่อไปบนทางหลวงชนก
คุณเล็กพี่ก็ไม่ไปกกอกแล้วค่ะ เลิกหมดแล้วอ๋อเหรอคะ ก็ตอนนี้ก็ก็เป็นกำลังใจให้เขาอยู่นะคะพี่ลีน่า ก็ไม่รู้จะยังไงอะนะ <laughs>
ตอนนี้มันตายตรงไหน
พี่ลีน่าไปจันทิมารีสอร์ทก็ได้นะคะ
เกี่ยวกับ
เอาคุณยุพาอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นใช่ไหมคะ มีโอกาสแล้วเดี๋ยวหมดโควิดแล้วค่ะอย่าลืมมานะคะ มาเที่ยวเมืองเมืองไทยแล้วก็คุณยุพาแวะหาเล็กที่จันทิมารีสอร์ทด้วยนะคะ คุณยุพาโทรก่อนล่วงหน้านะคะ เอาไม่เอาค่ะเออค่ะ เช่นกันล่ะค่ะพี่ลีน่า ก็ <chuckles> เห็นก็คุยกับน้องบูมอยู่ค่ะ
ไปหาของหวานกิน
อีกไม่นานฝ่ายลุงพลก็จะมีข่าวดีเร็วๆนี้
เออไม่ได้
สาธุสาธุให้เขานะคะ คุณยุพา ทุกคนทั่วประเทศเป็นกำลังใจให้อยู่ค่ะ คุณยุพาหนาวมากไหมคะที่ญี่ปุ่นช่วงนี้เห็นน่าจะหนาวนะขณะที่อีสานทางฝั่งนี้ก็หนาวมากเลยค่ะ
โจถ้าโจไปแก้ท่าน
ช่วง
ไปสมอยก่อน
ช่วง
ค่อยมา
กลางคืนประมาณตีสามตีสี่นะคะสิบเจ็ดสิบแปดองศานะคะ
ตามต้องมามามาสิ
พอดีเรามีพี่สาวมาอยู่ที่นี่อะค่ะ พี่สาวก็จะมากางเต็นท์นอน แต่เรายังนอนที่โรงแรมกันอยู่ค่ะ
มากินข้าวที่นู่นก่อนไหมล่ะ เราก็เราค่อย
ค่ะ ก็น้องบูมก็เห็นมีเรื่องมีราวกับ กับเพื่อนๆ ยูทูบช่องเล็กๆด้วยกันอะนะคะ ก็น่าจะแก้ปัญหากันได้ค่ะ เพราะน้องบูมเขาเก่งอยู่แล้ว นะคะพี่ลีน่าเป็นกำลังใจให้เขากันนะคะ
อืมกำลังเดี๋ยวกำลังถามอยู่ว่าจะโทรถามอยู่ว่าไปสั่งเป็นข้าวกล่องหรือว่าหรือว่าเสร็จแล้ว
ใช่ใช่ค่ะ คุณยุพาคนล้มอย่าเพิ่งข้ามนะคะทุกๆคนก็เราก็เป็นกำลังใจให้เขากันทุกคนแหละค่ะ
ไปกินข้าว แต่ถ้าเราไปกินข้าว กล่อง ป้าและอาที่นั่นมันข้าวกล่องดีกว่าเนาะ
บูบูมทัวร์ลงตลอดแต่ไม่เป็นไรค่ะ บูมเขาเก่งอยู่แล้วค่ะเขาเอาตัวรอดได้
เออเดี๋ยวจะไปดู ข้าวกล่องมีบ้างใหญ่
น้องบูมเขาอัจฉริยะอยู่แล้วค่ะ
ไม่ได้เรากลับไปนี่ไปหา เดี๋ยวกลับจากนี่ไปหา ใส่สักสามสิบกล่องเนาะ
ก็ตอนนี้ก็คิดว่าเดี๋ยวเหตุการณ์ก็คงปกติเร็วๆนี้อะนะคะ
เดี๋ยวจะหาดูผลไม้ให้แล้วว่าเอาไม้เอาไม้ให้เตรียมเอาไม้ที่ใส่กับหน้า
ช่วยเป็นช่วยเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ไม่ได้อยู่ใกล้กันก็เป็นกำลังใจให้กันได้ค่ะ
ไม้เทียน ไม้เทียน
ปิดเสียงหน่อย <laughs> ปิดเสียงตรงนี้เดี๋ยวอ้าวเดี๋ยวเราก็จะถึงร้านหมูหันกันแล้วนะคะปิดเลย
เดินทาง ไม่ถ้าให้เขานั่น แล้วก็ได้จัดให้ทุกอย่างเลย ยังไงแล้ว ไม่จะเอง
เดี๋ยวไปชิมร้านหมูหันนะคะ ถ้าอร่อยยังไงแล้วก็พี่ลีน่าอย่าลืมมาเที่ยวนะคะ เดี๋ยวมาด้วยกันก็ได้นะ
ทำไปสินะก็ก็ก็ เรียกมา เนี่ย ยังไง นั่งเรียนนั่งไหนเนาะนั่งไหนเรียนมา
ดีแล้วค่ะพี่ลีน่าเพราะว่า
เรียนแล้วนะ
อะไรนะคะ คือพี่เป็นกลางค่ะไม่เม้นใครค่ะ เรารู้เราคิดใช่ค่ะ คุณเล็ก
เอา
รักค่ะ คุณโจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะพี่ลีน่าค่ะ รักเช่นกันนะคะพี่ลีน่า ก็ใช่ทุกอย่างถ้าเกิดเราเม้มเราอะไรไปมากก็มันเหมือนกับว่าเป็น drama ไปเลย เดี๋ยวก็ทัวร์ลงกันอีกก็เล็กก็เหมือนกันเล็กก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้เม้มใครไม่ได้อะไรใครก็คืออ่าดูแล้วก็คิดอยู่ในใจนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนค่ะ
แล้วก็สาม ห้า เจ็ด แปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สี่สิบห้า ถึงร้านเราก็มี เออใช่
<coughs>
สี่
พี่ลีน่าอยู่ไหนคะตอนนี้อยู่ชลบุรีหรือว่าอยู่กรุงเทพอะคะ
สองได้ สวยกันแต่ที่ สองได้เลย คนเดียวจะเอาไปจริง
เวลาอยู่สวนแล้วก็มีค่ะมีค่ะ
เออ เออ ตอนนี้จะจะอยู่ต้องจับ แต่ว่ารับงานเนี่ยเลยแบบมีแบบ
ให้ ให้พี่ดาวซื้อของมาเดี๋ยวเราไป
ขอให้มีความสุขทั้งสี่ท่านนะคะ
เอาแป้งกับ
ที่อยู่ในรถขอบคุณค่ะพี่ลีน่า
ผัดผัก กับผัดผักเนาะ ผัก ไข่เข้ากับ
เอฟ ซี บอกว่าขอให้มีความสุขทั้งสี่ท่าน
คือไข่แบบเนี่ย
นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อยู่ชลบุรีเหรอคะ
จะซื้อ
คิดดีทำดีพูดดีสิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาค่ะ
ปลาไปไหนบ้างซื้อ
พี่เล็กไม่ใส่ร้ายคนอื่น ทุกอย่างมันก็จะดีกับเราใช่ค่ะ ก็คือผ่านแล้วก็ให้มันผ่านไปนะเล็กก็ไม่อยากจะเอาอะไรมาพูดให้มัน
ปลากับไข่
ให้มันเป็นประเด็นให้มัน
ก็ต้อง คือนั่นเป็น
คือสิ่งที่ผ่านมาแล้วเล็กก็ไม่เก็บมาคิดแล้วค่ะ
ปีมากกว่า
ให้มันผ่านไป
ยี่สิบ
<coughs> คนอื่นเขาจะพูดยังไงเขาจะคิดยังไงก็คืออันนั้นเรื่องของเขาเรารู้อยู่ว่าความจริงเป็นยังไงนะคะ เราก็ไม่ได้ไม่ได้ไปอะไรกับใคร
ก็เลยแบบว่า
คุณยุพาที่ญี่ปุ่นกี่โมงคะตอนนี้
ก็ยี่สิบสอง ถ้าสมมติยี่สิบสองแต่ถ้ายี่สิบห้า
ก็เล็กก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดอะนะคะ ก็ช่วงนี้ก็เกาะติดคุณโจค่ะ ก็ อยู่บ้านมั่งอะไรบ้าง
แต่ก็มันบริขึ้นมา
ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่กันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไอ้นั่น ก็มีก็เดี๋ยวว่า
พอดีช่วงนี้มีพี่สาวอยู่ที่มุกดาหาร
แต่ไอ้ผักสลัดกับมี่ ก็นะ
บ้านกว้านใหญ่
อย่างนี้ก็ต้อง สื่อเป็นการ ก็ต้องอันนี้เราต้องไปเก็บ
คุณยุพาคิดด
ที่เราให้เขาคิดเป็นคนมาดู
ี คิดดีทำดีพูดดีสิ่งดีๆจะเข้ามาหานะคะ
อ่า คนสิบคนมาเสียเวลาแบบ
พี่เล็กไม่ใส่ใจคนอื่นทุกอย่างก็
ต้นทุนก็อาจจะสัก
<coughs> เราแค่คนดูข่าวนะคะ
สามร้อย แค่ถึงร้อยแปดสิบต้นทุนสามร้อยสี่สิบ
ข่าวออกมายังไงเราก็ดูไปนะคะ
โอเคไหมคะอาจก็ไม่ได้ซื้อได้ป่ะ
นี่ต้นจานสวย
โอ้ยนี่เห็นไหมคะต้นจานต้นจานไหนไหน
เออนี่สวยสวยสวย อันรู้สึกว่ามันมันจะบานนานแล้ว
นี่นี่นี่มา
สวยมาก
ตอนนี้จะบานนานแล้วจะเป็นดอกเอ๊ะแถบแถบนี้จะเป็นดอกเล็กนะ
โอ้ยนี่นี่เห็นไหมคะต้นจาน
เป็นจานแถบนี้จะเป็นดอก
อืม
ปกติมันจะมีดอกใหญ่
พี่ลีน่าสวัสดีคุณยุพาด้วยนะคะ
ไปยังจริงๆนะ
ส่งดอกกุหลาบให้คุณยุพาด้วยวันวาเลนไท
แก่งกระเบาสวยเลย
น์
นี่ครับ
มันมีแก่งกลางน้ำ
เราก็จะถึงแก่งกระเบากันแล้วนะคะ
ฝั่งขวามือจะเป็นสปปลาวนะครับ
มันกะเพราก็
อ๋อตอนนี้สี่โมงเย็น สี่โมง สี่โมงยี่สิบนาทีใช่ไหมคะ
เน้นกะเพรา
ใช่สี่โมงสิบ
เอา ไปนะ
แก่งกระเบา
ห่างกันสองชั่วโมงนะคะ
แกไม่ เลยนะเราแสดงเห็นต้องเป็นแกงหน่อย
คุณยุพาอยู่จังหวัดอะไรคะที่เมืองไทยอะค่ะ
อืมติดแม่น้ำโขงนะโอ้ยนาเลี้ยวไปนาเลี้ยวไปนะติดโขง
อยากที่จะ
คุณคุณคุณยุพากับพี่ลีน่าอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ เดี๋ยวเล็กจะพาไล่ไปให้ถึงแม่น้ำโขงเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูแม่น้ำโขงนะคะ เส้นทางนี้มองแล้วสบายตาดีเนาะ
จะเรียกทำนาปีละสองครั้งครับ
อ่าเห็นไหมคะนี่นี่เขาทำนากันอีกแล้วตอนนี้นะคะ
เพราะว่าอยู่ติดแม่น้ำโขง
แถวนี้เขาจะทำนากันปีละสองครั้ง
ดูดน้ำขึ้นมาจากน้ำโขงมาทำนาได้
อือหือ
แล้ว
อ้าวดูคนข้างหลังบ้างสิดูคนข้างหลัง คนข้างหลังสบายดีไหมคะ
แนะนำแนะนำตัวหน่อยน้องนัน
<laughs>
สวัสดีค่ะ
นันทานี่พี่ดาว
พี่ดาวค่ะ
พี่ดาวเป็นพี่ของพี่โจนะคะ
จากไหนจากขอนแก่นพี่ดาวจากขอนแก่น
เช่นกันค่ะ
น้องนันจากในสวรรณเขต
น้องนันอยู่ที่ที่ฝั่งลาวนะคะ น้องนันเป็นคนลาวอยู่สวรรณเขตค่ะ
เป็นหอดไปนะ
สวรรณเขตค่ะ
สวยไหม
อ่าเป็นไงคะสาวลาวสวยไหม
คือจังหน่อยอยู่
แล้วเราก็สาวขอนแก่นแล้วตอนนี้แต่เรามาเป็นพี่น้องกันได้ไง
ดูพี่น้องได้ไง
นู่นฝั่งนู้นเป็นเขตแดน
เอ่อพี่ลีน่าพี่ลีน่าเคยอยู่ที่
น้ำโขง
จินจุก จินจุกที่ญี่ปุ่นใช่ไหมคะ
กินจุบุ
อืมเรานานาชาติ
ตอนนี้อยู่ในรถกันสี่คนเราอยู่กันห้าจังหวัดแล้ว <laughs> อ่าน้องนันอยู่ที่สวรรณเขตนะคะ ประเทศลาว พี่ดาวอยู่
มันเรื่องกลับไม่ได้
พี่ดาวอยู่ขอนแก่น
พี่เราอยู่ขอนแก่น
แล้วก็อยู่มุกดาหาร คุณโจอยู่ที่เอ่อ
ไปทัวร์ทิพย์ตัวแดน
<laughs> พี่เล็กพี่เล็กอยู่จันอยู่อยู่ที่ประจวบค่ะ วันนี้มีโอกาสเราก็ได้มาเที่ยวกันนะคะ พอดีว่า อ่าพี่ดาวพี่ดาวเป็นพี่สาวพี่โจ มาปลูกบ้านอยู่ที่อ่ามุกดาหาร
โอ้ยนี่ตรงนี้ขายอ่ะโหห้าไร่
โอ้ย
มุกดาหารแล้วก็ พรุ่งนี้เขาจะยกเสาเอกกัน
นี่ทำเลดีมากเลย
พวกเราก็เลยอยู่เป็นกำลังใจให้พี่ดาวกับพี่พลกันนะคะ ยกเสาเอกค่ะ รู้สึกว่าคุณโจติดใจที่แถวนี้ อยากจะซื้อบ้านแถวนี้อยู่ค่ะ
ต้องสาวเอกเราก็เลยต้องให้พระเอกมา
<laughs> ใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงแล้ว อ๋อคุณยุพาถามว่าอยู่สวรรณเขตอยู่บ้านอะไรคะอ่าถามน้อง
อยู่ท่าด่านค่ะไซภูทองตรงที่ใกล้ๆกับอ่าพระธาตุโพน
อ่า
พระธาตุผลนะคะ
ใช่ พระธาตุโพนพระธาตุโพนศักดิ์สิทธิ์นะพระธาตุโพนเนี่ยนะ
พระธาตุพล พระธาตุพล
เล็กพระธาตุโพนนี่ศักดิ์สิทธิ์
คุณยุพาได้ยินแล้วใช่ไหมคะน้องเขาตอบ
เขาเปิด ไอเดียจะพาไปเลย
อ๋อคุณยุค่ะคุณยุพาอยู่นครพนมเหรอคะ
อ๋อ
ดีจังเลยนะคะอยู่แถวนี้นึกอยากจะข้ามไปเที่ยวฝั่งลาวเมื่อไหร่ก็ข้ามไปได้อยู่ใกล้ๆแค่นี้เองแต่ว่าช่วงนี้เป็นโควิดไปไหนก็ไม่ได้แล้วค่ะเดี๋ยวหลังจากโควิดแล้วก็ไปได้หมด
แต่ที่ริมโขงนี่ดีนะเนี่ยซื้อไว้เนี่ยทำบ้านแล้วมองเห็นฝั่งฝั่งลาวอะ
อ่า โอ้โจเขาจะเหมาที่แถวนี้แล้วคนอื่นจะได้มาไหมเนี่ย
โอ้โห
อืม
<laughs> คุณโจจะเหมาที่แถวนี้แหละค่ะชอบชอบที่แถวนี้
จงจงไว้บ้างนะ
ที่ริมโขงไงทำร้านอาหารร้านกาแฟ มองเห็นแม่น้ำโขง
ใกล้แล้วนะคะเราก็จะถึงแม่น้ำโขงแล้วนะ
เจ็ดนาที ก็ให้เขาไปทำอื่นเถอะเอาลงได้แล้ว
นี่เดี๋ยวพาไปดูแม่น้ำโขงก่อน
งามงามงาม
โอ้โหถ้าจะมาถ่ายรูปไปถ่ายต้นนู้น
นี่อู้ย
เอาไหม
โอ้ตอนนี้
สวยจังเล
เดินไปถ่ายตรงนู้น
สวยมากไปถ่ายนะไปถ่ายตอนนี้ตอนนี้
ย ไปไหมไปไหม
อ่าถ่าย
ไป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 
ลองไปถ่ายดอกจานดีกว่า
ไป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 
ถ่ายหลังก่อน
สวยแต่ว่าดอกมันร่วงละมันนานแล้ว
ลุง
ได้
ไม่เป็นไรไม่
ก็ได้เ
อยู่
เป็นไรโอเคโอเค
ดี๋ยวต้องขึ้นไปถ่ายบนต้นเลย
เออ
เดี๋ยวไปจอดบ้านนั่นเนี่ย
ต้น ดอกจานสวยมากเลยนะคะ
ไม่ได้เอาหมวกมา
ลงไปถ่ายไหม อ่าลงไปถ่ายรูปหน่อย
อืม
เดี๋ยวเราลงไปถ่าย
ระวังร่อง
ดอกจานกันนะ ไหนโทรศัพท์พี่เครื่องอยู่นั่นจ้ะ
ดอกนี้
อ๋อ
ไม่รู้ว่ามันสวย สวยแต่ว่าอืม
ไปบ่ไปบ่ไป
ไป
ไปไป จะได้ไม่ได้เอาหมวก
ว้าวว้าวไปพี่ลีน่าเราไปดูดอกจานกัน
ใช่ไหม
วันวันวันถือให้หน่อย
อ่ะอ่ะเดี๋ยวพี่ถ่าย
วันถือแป๊บหนึ่ง
โอเค งั้นเราจะไปถ่ายรูปกับดอกจาน
ถ่ายแล้วลงเฟซถ่ายแล้วลง
บานสะพรั่งหน้าแล้ง
ร้อนเหรอ
สีแดงแต้มแต่งพื้นดินอีสาน
กลัวอะไรกันดำ
แย่มได้เลย
เนี่ย เราอุตส่าห์อะไรนะแต่รองเท้า
นี่มีปูปะเนี่ยขุดปูได้นะ
เออปูจะอยู่มีแต่ทุ่งนาอย่างนี้แหละ
อุ้ย
ฮะ
เราอุตส่าห์เปลี่ยนเป็นรองเท้าสีขาวยังพาเรามาลงทุ่งนาเนี่ยเนี่ย
แสงอ่ะ
<laughs>
ย้อนแสงเปล่า
นี่ผักกระแยงมันก็จะอยู่ทุ่งนาอย่างนี้นะ
จริงเหรอ
อืมมันจะเป็นอย่างนี้แหละ
จริงเหรอ
แต่ว่าแล้วแต่ว่าทุ่งนี้จะไม่มี มันจะขึ้นมาอย่างนี้แหละ นี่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 ใช่เลยเดี๋ยวจะบอกนะนี่
อืม ไหน อันนี้เหรอ
นี่เม็ดนี่ผักกระแยงนี่เม็ดนี่เม็ดนี่
อ๋อเหรอ
อืม
อ๋อนี่แบบนี้เหรอ
เนี่ย ต้นนี้ไม่ใช่
หอมไหมพี่
มันปกติมันหอมแต่ต้นนี้ไม่ใช่ นะอันนี้ไม่ใช่
นี่ เราบุกนาเราบุกนามาถ่ายดอกจานนะคะเนี่ย
อืม
โอ้ยร่วงเยอะแยะ
เป็นดอกยาง บานแล้วที่มุกดาหาร
แต่บานแล้วนะเนี่ย
ร่วงแล้วเนี่ย
แก่งกะเบานะ โอ้เอ้ยแล้วมีนกมามากินอะไรอ่ะ
มันมากินดอกนี่อุ้ยสวยมากเลยค่ะนี่ นี่นี่โอ้ยเห็นไหมคะนี่ดอกจานเห็นไหมคะสวยมากเลย
อืม
ดอกเขาคล้ายๆดอกแครเลยเนาะ
ใช่ใช่
นะ
แต่นี่พันพันนี้จะดอกเล็กนะ
เนี่ยดอกคล้ายๆดอกแครเลยค่ะเนี่ย
สวยอ่ะสวย ระวังแมลงหน่อยโอ้
แต่ว่าเขาเป็นพวงพวง
อื
น
โอ้เริ่มร่ว
ี่
ม
งแล้วนะ
ร่วง
โอ้ยสวยสวยใช่ไหมคะพี่ลีน่า
มีนกมากินเกสรดอกไม้นกคัมมิ่งนกตัวเล็กอ่ะ
ฮะ
นกคัมมิ่งมากินหน่อย
อ๋อนกคัมมิ่ง
เกสร
ใช่เหรอนกขมิ้งไม่ใช่เหรอนกกระจิบนกกระจิบนกกระจาบ
นก นกนกตัวเล็กมากเลยอ่ะ
หายตัว
กินได้ไหม ฮะ กินได้ไหมดอกเนี่ย
ไม่
ฮะ
เอาไว้ชมอย่างเดียวกินไม่ได้
ไม่ได้เหรอ โอ้นี่เนาะ ดอกจานสวย โอ้
สวยไหมคะ
มีพวกผึ้งพวกแมลง มาเกาะ
เยอะมากเลยอ่ะ
โอ้มีเสียงมีเสียง เออต้นมันแค่ต้นแค่
เอ๊ะดอกมันเหมือนดอกแครเลย
เออใช่ ไม่งาม
อืม
งามมาก อย่าร่วงเต็มนะ มีคนอยู่ข้างหลังถ่ายได้ไหมคะ ฮะ เออ
อ๋อพี่ลีน่าบอกว่าส่งมาในไลน์ด้วยได้ค่ะเดี๋ยวเล็กส่งไปให้ในไลน์นะคะพี่ลีน่า
เออ ปู โอ้ย มันขึ้นเหรอลืมไปเสื้อมันขึ้นไม่เอานะอันไหนไม่ขึ้น
นี่ถ่ายไปประกอบประกอบคลิป
อุ้ยสวยอ่ะ
ถ่ายไปประกอบคลิปไปเฉย
ฮะ ต้นพุงเหรอสวย
ไม่ไม่มีวงจะไม่แย่ไม่ไม่ได้
ขอบคุณนะคะสำหรับ สามสี่ท่านที่เข้ามาชมเดี๋ยวเล็กขอลงก่อนนะคะเดี๋ยวเล็กจะขอถ่ายรูปค่ะแล้วก็เดี๋ยวส่งไปให้พี่ลีน่าทางไลน์นะคะ
อ่า อะไรสักช่อวะ เอาสักช่อไหม โอ้
ขอบคุณค่ะอย่าลืมกดติดตามจันทิมา
แล้วก็
Travel Channel ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เล็กด้วยนะคะ
เอาใหม่เอาใหม่ เอาหน้ากับอันนี้เลยเฉพาะเอา
นี่
ฮะ
เฉพาะหน้ากับอันนี้
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ดอกจานบานแล้วหุ่นกระจูนี่ใหญ่ มันจะมันจะย้อนแสงอ่ะ